เอาไหม โคโค่เอาไหม มา เอาไหมโคโค่เอาลูกบอลหน่อยเร็ว เอาไหม อ่ะ โคโค่เอาลูกบอล เอาลูกบอลหน่อยค่ะ ลูกบอลค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะคะ อยากจะมาพูดคุยเพราะว่าตอนนี้โคโค่อะเพิ่งโดนหมากัดมาแล้วคือแบบซึมมากแบบโดนหมากัดเมื่อวานเนี่ยยังมีรอยแผลอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเพิ่งไปหาหมอมา แล้วคือแบบว่าซึมมากเลยอะ โอเคโอเคไปแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็แนะนำมาได้นะคะบ๊ายบาย